My home tour my house trip เข้าไปนะครับผม อยู่ move ให้มันเร็วหน่อย This is my home tour. Oh, too slow. Too slow. โอเค เข้ามานี่ก็เป็นประตูบ้านนะครับผม เสร็จแล้วเข้าไปเสร็จปุ๊บ ก็จะนี่ครับผม แล้วก็จะมีนี่ครับเป็นโซนแบบว่าเปิดเข้ามาแล้วผมรับแขกถอดรองเท้านู่นนี่นั่นนะครับผม แล้วเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับโซนห้องนั่งเล่นนะครับผมประมาณนี้ นี่ครับตรงนี้หลังคาที่ผมทำเมื่อกี้นะผมก็จะมีแสงธรรมชาตินะผมเข้ามานะผมคิดถึงชีวิตจริงนะเพราะว่าเวลาอยู่บ้านมันอยากอยู่หรือเปล่านะครับผม แล้วเปิดมานี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับผมนี่ครับมีตู้เย็นถังขยะนะครับผมแล้วก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนี่ครับบ้าน แล้วเราก็จะได้วิวแบบว่า อืม ประมาณนี้ไม่ทำไมไม่เห็นต้นไม้นี่ครับลาเต้วิ่งมานะครับผม แล้วก็เข้ามาฝั่งนี้นะตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับผม ห้องน้ำเข้ามาก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่มืดๆดำๆเจ๋งๆหน่อยนะครับผม ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นนี่ครับห้องนอนนะครับผม เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับผม เปิดเข้าไปต่อนี่จะเป็นนี่ครับอ่ะจะเป็นเตียงนอนอะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้เปิดออกไปก็เนี่ยลงมาตรงนี้ได้จริงๆมันต้องเห็นต้นไผ่นะครับ แต่ทำไมมันไม่เห็นก็ไม่รู้นะครับ โอเค อันนี้ก็คือบ้านของผมนะครับผม บ้านนี้ทุกคนนะครับสามารถโหลดไปใช้ได้นะผมในแกลเลอรี่นะผมเดี๋ยวทาง The Sims เขาจะ